วันนี้เจอป้านายเข้าครัวอีกละ แล้วป้านายก็นึ่ง นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ จะแกง แกงไก่ใส่ยอดมะพร้าวค่ะ เนี่ยเราก็เอา เอาไก่มาผัดกัน ผัดแล้วก็เติมน้ำปลาไปหน่อยนึง เพื่อกลิ่นหอม เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำ นี่เราก็มาดู เป็นไง ไหนก็จะเอา อันนี้คือยอดมะพร้าวนะคะ ยอดมะพร้าววันนี้พอดีไปตลาดจะโชคดีเจอยอดมะพร้าว ก็ไม่ค่อยจะเจอบ่อยนะคะ ทีนี้ข้าวมาดูข้าวไปไหน ข้าวก็สุกแล้ว เมื่อกี้กลับไปละ ปิดฝาไว้สักแป๊บนะ มาตอนนี้ข้าวเราก็สุกแล้ว วันนี้อยากกินข้าวเหนียวนะคะ แช่ข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เราก็ ไม่ ไม่ ไม่มีกระติบนะคะ เคยซื้อกระติบไว้แล้วไม่ค่อยได้ใช้ แล้วมันก็ขึ้นรา เป็นไหนก็เลยเอาทิ้ง เราเอาใส่กล่อง ใส่กล่องพลาสติก ทำกับข้าวง่ายๆ อ๋อ ส่งกลิ่นหอมเลย อร่อย แต่เราต้องใส่เกลือไปอีกหน่อย ไปจืดไปนิดนึง เรามาเปิดดูอีกทีนึง อื้อหือ ส่งกลิ่นเย้ายวน ทีนี้ได้ที่ละ สุกแล้ว เราก็ตักได้ละ พร้อมเสิร์ฟ เราก็ใส่ผักชีต้นหอมโรยหน้าสักหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ว้าย ร้อนร้อน นี่คือหน้าตา แกงยอดมะพร้าวใส่ไก่นะคะ แกงคั่ว แล้วก็กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้านายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ